ตลอดหลายปีมานี้เขาใช้ชีวิตเหมือนกับคนตายเขาต้องหลบซ่อนตัวอยู่แต่ในเงามืดและบ่มเพาะพลังอย่างบ้าคลั่งเพื่อรอวันแก้แค้นตอนนี้เมื่อศัตรูปรากฏตัวขึ้นอยู่ตรงหน้าเขาจะปล่อยพวกนี้ไปได้ยังไง อย่าว่าแต่จะปล่อยตัวเลยแค่ให้พวกมันมีชีวิตอยู่ต่อสักหนึ่งถึงสองวินาทีเขาก็ไม่ยอม ฟิววววจู่ๆเถิงกวงก็ขยับเขาพุ่งเข้าใส่เฉินฮันและคนอื่นๆพลังอันน่ากลัวถูกปล่อยออกจากฝ่ามือนี่คือพลังที่สามารถฆ่าเฉินฮันและพวกได้อย่างแน่นอน อย่าฆ่าข้าเฉินฮันและคนอื่นๆต่างก็ร้องออกมาด้วยความกลัวเหงื่อเย็นๆผุดขึ้นเต็มหลังพวกของเขา บังอาจโอเสินเฟิงไม่คิดว่าเถิงกวงจะลงมือสีหน้าของเขาแสดงอาการขุ่นเคืองออกมาพร้อมกับร่างที่เปลี่ยนเป็นหมอกสีดำราวกับภูตผีหลังจากนั้นโอเสินเฟิงก็มาปรากฏตัวขึ้นที่ตรงหน้าของเฉินฮันและคนอื่นๆก่อนจะดูดกลืนพลังโจมตีเข้าไป ร่างวิญญาณ ตอนนั้นทุกคนต่างก็รับรู้ถึงตัวตนของโอเสินเฟิง โอเสินเฟิงเหมือนจะแค่ทำเรื่องเล็กน้อยลงไปเขามองไปที่เถิงกวงด้วยท่าทีที่เย็นชาและพูดขึ้นว่าข้าเตือนเจ้าแล้วระหว่างที่พูดนั้นโอเสินเฟิงก็ได้ก้าวออกมาพร้อมกับน้ำเสียงที่ฟังดูเฉยเมยเจ้ากำลังท้าทายสำนักคังเฉียง คนพวกนี้สังหารพ่อแม่และลูกเมียของข้าเถิงกวงกัดฟันแน่นอารมณ์ของเขาเริ่มจะเย็นลงข้าไม่ควรฆ่าพวกนี้หรือ โอเสินเฟิงคิ้วขมวดและพยักหน้าสมควร งั้นเมื่อข้าสมควรจะฆ่าคนพวกนี้แล้วทำไมท่านถึงได้มาหยุดข้าเถิงกวงกำหมดแน่นและมองไปที่โอเสินเฟิงตาของเขาแดงก่ำดูราวกับคนบ้าข้าต้องการแก้แค้นให้กับพ่อแม่และลูกเมียข้าผิดตรงไหนกัน เหมือนเขาจะนึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวดในหัวเขาดูบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิมและได้ตะโกนออกมา คนพวกนี้ต้องตาย ข้าบอกแล้วว่าที่นี่คือสำนักคังเฉียงโอเสินเฟิงนั้นสงสารเถิงกวงแต่เขาก็ยังยืนอยู่ตรงหน้ากลุ่มของเฉินฮันท่าทีของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อยเจ้าอยากจะฆ่าใครนั้นข้าไม่สนแต่เจ้าไม่อาจจะทำเช่นนั้นที่นี่ได้เขาคิดว่าตัวเองได้แสดงจุดยืนออกมาอย่างชัดเจนแล้วที่อื่นเฉินฮันและคนอื่นๆคงไม่อาจจะอยู่รอดได้ยกเว้นที่นี่ เถิงกวงเหมือนจะคลั่งจนไม่ได้ยินคำพูดของโอเสินเฟิงดวงตาของเขาแดงก่ำพร้อมกับตัวที่สั่นเพราะความทรงจำที่เจ็บปวดตอนนั้นเขาไม่หลงเหลือสติอยู่กับตัวเลย ตายเถิงกวงก้าวออกมาหินที่เท้าของเขาได้ระเบิดออกกระจายไปทั่วพร้อมกับร่างที่ดูพร่ามัวก่อนจะพุ่งเข้าหาเฉินฮันอีกรอบ สีหน้าของโอเสินเฟิงดูตึงเครียดขึ้นมา เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อรอรับการโจมตีเขาไม่อยากจะทำแบบนี้เพราะเขารู้ว่าอาการบาดเจ็บที่เขามีนั้นทำให้เขาไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของเถิงกวงได้แต่ตอนนี้เขาเหมือนจะหมดหนทางจะต้องมีคนรักษาชื่อเสียงของสำนักคังเฉียงเอาไว้ ในเมื่อจิ้งจอกพันหน้าไม่อยู่ที่นี่ดังนั้นเขาก็ต้องรับหน้าที่นี้แทน ฮู้ร่างวิญญาณของโอเสินเฟิงปล่อยหมอกดำออกมาห่อหุ้มทุกคนเอาไว้หมอกดำนั่นคือพลังวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อใช้มันครั้งหนึ่งแล้วจะต้องใช้เวลานานกว่าจะฟื้นฟูมันกลับคืนมาถ้าไม่จำเป็นโอเสินเฟิงก็ไม่คิดที่จะใช้มันเพราะทุกครั้งที่ใช้เขาจะต้องจ่ายค่าตอบแทนไปสูงมาก ท่ามกลางพลังวิญญาณที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณการโจมตีของเถิงกวงดูเหมือนจะช้าลงไปการกัดกร่อนในพลังวิญญาณนั้นทำให้เถิงกวงอึดอัดราวกับโดนภูเขากดทับแม้ว่าระดับการบ่มเพาะของเขานั้นจะอยู่ขอบเขตตันซวนแต่เขาก็ยังคงรู้สึกอึดอัด เพราะการโจมตีจากโอเสินเฟิงนั้นส่งผลต่อวิญญาณโดยตรงนอกจากว่าจะมีชุดป้องกันพลังทางวิญญาณได้หรือเรียนรู้การป้องกันทางวิญญาณมาหาไม่แล้วก็ไม่มีใครหยุดการโจมตีทางวิญญาณได้ สถานเบาคือทำให้ปวดหัวจนไปถึงจิตใจพังทลายสถานหนักคือไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดใหม่ เมื่อเห็นว่าเถิงกวงเข้ามาใกล้เรื่อยๆโอเสินเฟิงก็กลั้นหายใจพร้อมกับสีหน้าที่เคร่งเครียดเพียงแค่คิดก็เร่งพลังวิญญาณที่อยู่รอบๆพุ่งเข้าไปโจมตีเถิงกวง ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างก็ดูฉากนี้ด้วยความตื่นเต้นบางทีในวินาทีต่อไปนี้ทั้งสองคนนี้จะเริ่มการต่อสู้อันน่ากลัวขึ้น ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหูของทุกคน โอ้มีคนสร้างปัญหาอีกแล้วหรือคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าคนสินะ เมื่อได้ยินเสียงนั้นหลายคนก็แสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาพวกเขาพากันหันไปมองต้นตอของเสียง เสียงนี้ฟังดูคุ้นหูมาก มันคือเจ้าของเสียงที่ทำร้ายชิวต้าวกับเซินถูเซอร์จนได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าของเสียงนี้คือคนที่ทำให้โจหลินต้องหวาดกลัวและขอยอมแพ้เจ้าของเสียงนี้คือคนที่คนโดยรอบไม่กล้าไปหาเรื่องด้วย จิ้งจอกพันหน้านี่คือเสียงจิ้งจอกพันหน้า เมื่อได้ยินเสียงของจิ้งจอกพันหน้าทุกคนต่างก็หวาดกลัวจนต้องกลืนน้ำลายและพากันสะดุ้ง ก่อนที่ทุกคนจะได้เห็นร่างของจิ้งจอกพันหน้า นางก็พุ่งเข้ามาขั้นกลางระหว่างโอเสินเฟิงกับเถิงกวงก่อนจะตะปบกรงใส่เถิงกวง ตูม เถิงกวงที่ไม่ทันตั้งตัวก็โดนกรงเล็บตะปบเข้าใส่ทันทีมันเหมือนกับโดนภูเขาฟาดอัดลงกับพื้นจนพื้นดินยุบตัวลงพร้อมกับหินที่กระจายไปทั่ว แน่นอนว่าจิ้งจอกพันหน้าก็ยังคงเป็นจิ้งจอกพันหน้าซึ่งยังคงแสดงความรุนแรงออกมาเสมอ อึกเถิงกวงกระอักโลหิตออกมาสภาพของเขาตอนนี้ดูน่าอนาถมาก ทำไมทำไมกันเถิงกวงเงยหน้าขึ้นมาและตะโกนขึ้นด้วยความโกรธเกลียดแค้นและเจ็บปวดแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เขาก็ยังไม่ได้สลบดวงตาที่แดงก่ำของเขามองไปที่เฉินฮันและคนอื่นๆก่อนจะตะโกนออกมาหากข้าพวกเจ้าไม่ได้ฆ่าตายตาไม่หลับแน่ ด้านนอกสำนักคังเฉียงความเงียบเข้าปกคลุมมีแค่เสียงตะโกนของเถิงกวงที่ดังก้องไปทั่ว อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเขาก็จะสามารถแก้แค้นให้กับพ่อแม่ลูกเมียเขาได้ แต่ทำไมสวรรค์ถึงได้ทำกับเขาแบบนี้